สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องครูแหม่มพาเพลินนะคะ วันนี้เราจะมารับฟังข่าวสารดีๆนะคะ คนละครึ่งเฟสสองยืนยันตัวตนแล้ว เริ่มใช้ได้รับปีใหม่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้มีสิทธิ์ตามโครงการคนละครึ่งเฟสสองหลังยืนยันตัวตนผ่านแอป เป๋าตังเริ่มใช้สิทธิ์จับจ่ายผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้แล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากโครงการคนละครึ่งเฟสสองซึ่งรัฐบาลเปิดให้ประชาชนได้ลงทะเบียนรับเงินจำนวน สามพันห้าร้อย บาท ผู้ที่ลงทะเบียนแรกจะได้รับเงินเพิ่ม ห้าร้อย บาท ผ่านแอปเป๋าตัง โดยภาครัฐบาลร่วมจ่ายค่าอาหาร เครื่องดื่ม และสินค้าทั่วไป ผ่านฝ่ายของผู้ซื้อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน หรือไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทต่อคน ตลอดระยะเวลาโครงการเพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชน และเพื่อการสนับสนุนเศรษฐกิจฐานรากและฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศในองค์รวม ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสสองทั้งหมด ห้า ล้านคน จะได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลลงทะเบียนภายในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา จากนั้นผู้ที่ได้รับสิทธิ์สามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังหรือตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทย สีเทากว่า สามพันสามร้อย ตู้ทั่วประเทศ ขณะที่ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสองได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมถึงคนที่ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสแรก ก็จะได้รับเงินเพิ่มในระบบอีก ห้าร้อย บาทเช่นกัน โดยจะสามารถใช้จับจ่ายผ่านร้านค้าที่ได้ลงทะเบียนไว้ในโครงการคนละครึ่ง ตั้งแต่เวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ของทุกวัน ค่ะ ก็ฝากให้ประชาชนทุกคนที่ได้รับสิทธิ์นะคะ รีบไปใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายใน สิบสี่ วันนะคะ ถ้าไม่ได้เปิดใช้ก็จะโดนตัดสิทธิ์ค่ะ ขอขอบคุณเครดิตข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะคะ ก็ขอฝากช่องครูแหม่มพาเพลิน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูแหม่มด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของครูแหม่มค่ะ สวัสดีค่ะ